ดีค่ะแอดชัย วันนี้บุกรังแอดชัยเลยนะ มากันหมดน้องนาเลย
หลังมาอย่าเอาแดดมา
โอ้โห แอดชัย
เริ่มแล้วนี้แล้วนะมัน
เป็นจังไง อะไรปลิว
เหรอลังแง่งเหรอ
อันนี้เฮ็ดยังนี่
เครือบวบ
โอ้โห นี่คือต้นมะม่วงใช่ไหม
ใช่
มะม่วงอะไรคะ
มันมีทุกสายพันธุ์ เนี่ยเขาลงให้ทุกสายพันธุ์เลย
โอ้โหเราเห็นคลิปแอดชัยแล้วเราตกใจเลย
นู่นน่ะกระท่อมยังอยู่ในน้ำไหนๆก็มาแล้วลงน้ำเลย
<laughs>
ดึงไม่ขึ้นสองคน
ดึงไม่ขึ้น
เพราะว่าน้ำแรงยกไม่พอ
มาแม่มาแม่มา
เอามากับใครอ่ะ
เจ้าก็หู้อยู่ว่าใครมาส่ง
โอ้
อ่ะนะเราบุกรังแอดชัยเลยวันนี้ เรามาดูความเสียหายนะฮะว่ามีอะไรเสียหายบ้างพี่น้อง นะคะ ไหนอะไรพังอ่ะสาวบน สาวมน เป็นยังไง ไปเดี๋ยวพวกเราไปหาสาวบนกัน อุ้ย โอ้ ดูนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผลไม้ออกแล้วพี่น้อง
โอ้ต้นชุก
ดูนะดูที่ดูทางเขาใหญ่มากเลยนะพี่น้อง ดูนะคะดูที่ดูทางเขาใหญ่จริงๆโอ้โห มะม่วงครับพี่น้อง ปาดเดี๋ยวลักไปเลยไหมแอดชัย คอยรักเราเด้อ <laughs> แอดชัยคอยรักเราเด้อมันสุกแล้ว
ไปเบิ่ง
โอ้ของแปลงแล้ว <laughs> อันนี้ค่ะ FC หยอกๆนะคะทุกคนจ้ะ โอ้โหนี่นานแล้วนะเราไม่ค่อยได้มาเลยนะพี่น้อง ตั้งแต่วันที่มาทำก็บ้านหลังสีชมพูนะ SN ก็ไม่ค่อยได้มาอีกเลยเนาะโอ้โห ต้นทุเรียน โอ้โหบ้านหลังน้อย น่ารักจังเลยอุ้ยแป้งรามเป็นไงบ้างหายดีหรือยัง แป้งน้ำหายดีหรือยังครับ ดูแป้งน้ำงง นี่นะคะเราบุกหลังแอดชัยวันนี้ โอ้ โอ้โห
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 ขอบคุณมากเลย
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เรามาบุกรังเธอ
โอ้ย
เพราะว่าเราได้ดูคลิปเธอว่าอะไรกระจาย
พังข่อยพังแล้ว
<laughs>
พังข่อยพังแล้ว
ฮะ
พังข่อยพังแล้ว
โอ
โอ้้ย
อันนี้ก็คือมันเปิดเฉยๆค่ะ FC
ตอนพายุมาน่ะหนูไม่อยู่
เออ มันเปิด
หลังจากที่ลำเสร็จหนูก็ไปตลาดต่อ
เออ
พอกลับมาปุ๊บมาเจอสภาพที่มันเละเทะแล้ว
อันนี้คือเละใช่
เละหมดเละแล้วอันนี้เละเทะอันนี้ปลูกใหม่เพิ่งเอามาปลูกใหม่
อ๋อ อันนี้เละแล้วก็ปลูกใหม่
มันถล่มลงมากองกันเลย
โอ้
ก็เลยย้ายไปโน่นแล้วก็มาปลูกใหม่
ค่ะ ค่ะ
จนชมก็เละเทะลงหมด
ตอนที่พายุอะไรอะอยู่ตลาดเหรอ
อืม
อยู่ตลาด แล้วที่ตลาดลมไม่แรงด้วย
อืม
เออ
ปกติ
ไม่ซามนอยู่ในที่โล่ง
แมน
มันไม่มีอะไรป้องกัน
อุ้ยถ้าอยู่ตอนที่กระท่อมมันลอยได้ดี <laughs> อะไรจะเกิดขึ้นไม่ได้บ้านหนูจะไม่กระโดดงี้เหรออย่าไป
เออ <laughs> <laughs>
อย่าไป
เห็น เห็น
อย่าไป
เห็นไหมตอนกระท่อม เห็นตอนกระท่อมลอยมาลงน้ำไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
เขาอยู่ตลาด
อยู่ตลาด
ตลาด ไม่เห็นอะไรเลย
ปะเดี๋ยวพาไปดู พาไปดูหน่อยสิ พาไปดูไหน
กระท่อมเหลือแต่ซาก
กระท่อมนี้มันเป็นมายังไงอะจึงเห็นกระท่อมเลย
ถ้าหนูอยู่ตอนที่มันหอนนะอย่าไปอย่าไป
กระท่อมก็ตั้งอยู่ตรงนี้อ่ะ
<laughs> นะเดี๋ยวเรามาสาวน้อยนะสาวมนพาเรามาดู
แพอยู่นู่นไอ้
โอ
อันนั้น้แพที่มันติดกับกระท่อม
เอาชี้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 เออ
แพที่มันติดอยู่กระท่อมยังเอาขึ้นไม่ได้มันหนัก
อืม จ้า
รอผู้ช่วยอยู่
จ้า
ต้นมะพร้าวก็เกือบมันเหาะถลายลงไปโน่นเลย
โอ้ จ้า
แล้วแท้งน้ำก็ถ้าไม่ติดต้นขนุนแท้งน้ำก็ไปอยู่โน่น
โอ้ถ้าไม่ติดนะ
มันติดต้นขนุน
เออ นี่ค่ะ FC หุ้ยแต่มันสูงนะ
แล้ว ใช่
อืม
แล้วแท้งอันนั้นถ้าไม่ติดเสาก็จะลอยไปอยู่กลางทุ่งเลยมันติดเสาเฉยๆมันก็เลยลอยไม่ได้
แค่ยังอยู่นะ ค่ะ โอ้ นะ
แล้วตู้กับข้าวมันติดตู้เย็น
อืม
มันก็เลยเหาะไม่ได้
ค่ะ
ตู้กับข้าวนี่ขยับมาชิดกับตู้เย็นเลย
อืม
ของนี่บนตู้กับข้าววุ่นอยู่ในคลองปลิวลงคลองหมดเลย
อืม
ดีนะ มันไม่หอบเอาชั้นลอยแอดชัยไปด้วย
อ๋อ <laughs> นี่นะ FC ยังอยู่ยังอยู่นะ
สังเก ต
ยังไม่ลอยนะ
ไอ้บังแดดไปหมดแล้วเหลือแต่ซาก
อืม อืม อ๋อไอ้ที่บังแดดมันไปแล้ว
ใช่ไปแล้วเหลือแต่ซาก
อ๋อเหลือแต่ซากอืม
ไม่เหลืออะไรเลย
ก็ถือว่ายังโครงสร้างยังดีอยู่เนาะ เออ ยังไม่ลอยไปนะ FC นะ
นี่เก็บขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
ลอยแค่แพร่กระท่อม
อันนี้เก็บขึ้นมาจากน้ำเมื่อเช้า
อ่าเออหญ้าคาเนาะหญ้าคา
ซากกระท่อม นั่นแหละ
เป็นกระท่อมที่คุณตานอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
อืมคุณตาเฝ้านา
มัน อยู่ตรงแม่ไทยบ้านยืนนี่แหละมันอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ อืม
นั่นแหละ หนูก็ไม่รู้มันลงไปได้ยังไงหนูก็งง
อืม
โอ้ยถ้าลมมาแรงมันก็พัดไปเลยค่ะมันไปได้อยู่แล้ว
แต่พวก
ถั
<chuckles>
นี้อยู่สภาพดีอยู่ใช่ไหม
งถึงนี่ไปหมดเลย
เหรอ
อืม
ยกเว้นกระถางผักไม่ไปโอ้โหมันกลัวทั้งหมดไม่มีอะไรกิน ก็เลยไม่ไป
<laughs>
อยู่
นี่นะคะอันนี้ไม่ลงไปด้วยนะทุกคน <chuckles>
นี่แหละ
อืม
มันกลัวน้องมนต์ไม่มีกับข้าวกินมันก็เลยไม่ไปมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อค่ะ
ต้นกล้วยก็หักพับลงมาดีกล้วยยังอยู่
อืม
อืม
กล้วยยังก็เลยจับพยุงขึ้นเอาไม้ค้ำไว้
อืม
ค่ะ
ใหม่นะ
โอ
ของพี่ยูโร้หักครึ่งเลยต้นกล้วยน่ะ
อืม โอ้อันนั้นบ้านพี่ยูโรนะ FC นู่นนะคะ
เป็นที่โล่งเนาะเพราะฉะนั้นลมไม่สันมันจะมา
มันเป็นที่โล่งแล้ว
ค่ะ
ทางนี้มันเป็นทางลม
ค่ะ
อืม
FC บอกว่าทำไมไม่ปลูกไผ่หนูปลูกแล้วมันยังไม่โตพูด
อ๋อปลูกไผ่กั้นลม
เออ
ใช่
ใช่
อืม
ปลูกรอบหมดเลยข้างหน้าก็ปลูกแล้วตรงนี้ก็ปลูกแล้วมันไผ่มันยังไม่โต
ค่ะต้องใช้เวลาหลายปี
ใช่มันกำลังแตกออกมากำลังสูง
อืมวิวสวยมากเลยบรรยากาศดีมาก
นั่นแหละ คือปลูกหมดทุกอย่างแล้วต้นไม้อย่างต้นมันใหญ่ปลูกหมดแล้วมันยังไม่โต
โอ้ โอ้น้ำนี่
อันนี้ก็งมมาเลยงมไปน้ำ
แห้งขอดแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นฤดูนี้เนาะ
ยังลึกอยู่ ยังท่วมอกอยู่
อ๋อยังท่วมอกอยู่บ่
ค่ะยังท่วมอกอยู่
โอ้ดูผลไม้ผลอะไรก็เริ่มโตขึ้นแล้ว ต้นไม้นะโอ้มาคราวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ถ้า ต้นไม้
อุ้ย
โตหมดมันก็
ลูกอะไรลูกอะไรเราเห็นลูกอะไรนั่นน่ะ
ฟักหอม
ฟักหอม
คนปลูกจังไดก็เป็นสั้นนะลุงพันธุ์สวัสดีจ้า
<laughs> เออ
ครับสวัสดีครับสบายดี
อืม
คุณพ่อ
สบายดี
วันนี้ YouTube นะมาให้กำลังใจสาวมนนะฮะทุกคน
เป็น
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ
อืม
ห่วงที่โน่น
อ๋อไม่มี
ที่นี่ไม่เท่าไหร่แต่ห่วงที่โล่งออกไปโล่ง
<laughs> จ้ะ <chuckles>
ครับผมครับผม
เพราะที่นี่มันจิ๊บจิ๊บ
นะคะก็จิ๊บจิ๊บนะคะ FC
ใช่
สาวมนบอกว่าจิ๊บจิ๊บนะไม่มีอะไรมาก
ทีนี้จิ๊บจิ๊บ
ที่
อืม
ได้รับความเสียหายตัวลายที่สุดคือตัวไหน
พูดแล้ว
ก็เป็นห้างอันนั้นนะบ่
ทางทัว
โอ้ห้างทั่ว
แล้วก็กระท่อมมูลค่า 4,000 บาท
โอ
อื้ม
ตัว
กระท่อมพยาน
ที่ไงมันนอน
ใช่
บ้านหลังแรกโดนพัดปลิวไป
โอ้อัน เก็บรายละเอียดแล้วบ่นี่
ใช่
<chuckles>
โอ้อันนี้เนาะ
จ้า
นี่นะคะเก็บมาแล้ว
บ้านหลังแรกไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวยังมีตัวนั้นยังไม่ขึ้น
เอาตัวนั้นน่ะ
นู่นค่ะที่อยู่ข้างล่าง
ยกไม่ไหว
โอ้โหแล้วเครื่องร้อนนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเครื่องร้อนแล้วอุณหภูมิบอกว่าลดลงแล้วนะคะตอนนี้
เย็นไป
มันจะดับของมันเองเลยนะคะ
ตู้เย็น มันหนักอยู่ก็เลย
อ้าว